ครับ ปั๊มลมตรงนี้ใช้ได้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะที่ถามอย่าหาเรื่องคุย โอเค ใครที่เติมไม่เป็นก็ ดูคลิปผมไว้นะ จ๊ะ ดูคลิปผมไว้นะจ๊ะ ก่อนอื่นเอาสายมา ดูก่อนว่าอันเนี้ยเขาตั้งไว้เท่าไหร่นะครับก็ผมจะเติมสามสิบสอง ถ้าใครไม่รู้ว่ารถของแต่ละคนเติมเท่าไหร่ให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ยไอ้ที่บางบางโซ่เนี่ย มันจะมีบอกอยู่นะครับอันนี้คือสามสามนะครับข้างหน้าสามสามข้างหลังสามหกนะครับของ อาร์ สิบห้า แต่ก็ถ้าเกิดมันแข็งไปเราก็เติมอ่อนกว่านี้ก็ได้นะครับ <coughs> แล้วก็หาจุกลมนะครับ นี่จุกลมอยู่นี่แล้วก็ กดเข้าไปตรงตู้ตรงนั้นมันขึ้นว่าสามสองอยู่แล้วนะใช่ไหมครับ ไอ้มันเป็นหัวแบบนี้ เสียบเข้าไปแล้วก็กดแน่นๆนะครับ ถ้าเกิดเติมสามหก สามสามนี่ผมคิดว่ามันจะแน่นไปเพราะว่า ถนนที่ผมวิ่งเนี่ยมันเป็นคอนกรีตนะครับ ก็มันก็จะ อะไรวะ มันก็จะไอ้นี่ ไอ้กระโดดหน่อยๆถ้าเกิดลมแข็งไป สามสองเดี๋ยวให้เครื่องมันร้องก่อน เนี่ยเครื่องมันร้องแสดงว่าโอเคละ แล้วมันอยู่ที่นะครับให้เครื่องมันกระพริบก่อน เดี๋ยวต่อไปข้างหน้านะครับข้างหน้าผมก็จะเติมแค่สามสองเหมือนกัน แต่ในใบอันนั้นน่ะเขาให้เราเติมสามสาม สามหกนะครับข้างหน้าสามสามข้างหลังสามหกแต่ เรารู้สึกว่ามันแข็งไปเราก็เติมอ่อนกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าอ่อนเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ข้างหน้า ยี่สิบสามโอ้ลมอ่อนมาก ถ้าลมอ่อนมากอ่ะมันก็จะทำให้ยางเรารั่วง่ายขึ้นนะครับไปเหยียบอะไรเข้ามันก็จะชิดเข้าไปเลย ก็ต้องให้ยางมันเหมาะสมนะครับ ถ้ามันแข็งไปก็เราก็ปล่อยลมออกนะครับ แต่ปั๊มแบบนี้ก็คือมันจะมีตัวเลขบอกว่าเราเท่าไหร่ เนี่ยพอเครื่องมันกระพริบเครื่องมันร้องแล้วเราก็โอเคเลยพอ บางคนซื้อรถมาเติมลมไม่เป็นผมเคยเจอนะครับ เนี่ย แค่นี้ ถ้าเราขยันหน่อยก็เก็บสายให้เขาดีๆนะครับถ้าเรารีบก็ เก็บเออไม่ให้มันเกะกะของคนอื่นก็พอแล้วนะครับ ไม่ให้รถไอ้คัน หลังเราจะมาเติมเนี่ยไม่ให้เขาเหยียบสายพอ เราเก็บให้เขาบ้างนะครับ สาเติมลมฟรีแล้ว <laughs>